สวัสดีจ้าพี่น้องนี่เห็นบ่ มะขามเทศเพชรโนนไทยห่อไป2-3 วันพี่น้องเอ้ยเราเบิ่งหน่วย ฟูฟูอันนี้มันติดเขาแต่ว่าพูดถึงว่ามะขามเทศเพชรโนนไทยนี่บ่ต้องให้แดงหลาย บ่ต้องให้แดงหลายเพราะว่านกเป็นอันตรายนี่ห่อไว้ถ้านี่ถ้าบ่โดนแดดโดนหมอกเห็นบ่หน่วยจะสวยๆฟูๆหน่วยใหญ่แห้งพี่น้องเราเบิ่ง หน่วยเดียวเต็มกำมือ ตลาดทั่วไปเพิ่นสิขายอยู่ประมาณโลละ80 บาทแต่ของแม่โบต้านี่เพิ่นต้นทันใหญ่ก็เลยบ่ทันหน่วยบ่ทันได้ดกหลายก็พอได้ซิมเถอะพี่น้อง นี่เลย ซูมไหมเนี่ย